อะไรนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
โดนโพสต์ว่ะ
ไม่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 เฮ้ย
บางเรื่องก็ไม่ต้องรู้หรอกนะลูกนะ
ครับ
อยู่แค่ในทวิตเตอร์นั่นแหละ
ครับ
ก็สนุกดีนะครับวันนี้พวกเราก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพารากอนด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ที่เชิญพวกเรามาร้องเพลงนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีมาก
เป็นปีที่สองแล้วใช่ที่เราได้มา
สำหรับพวกเรา
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ ไหนๆก็ขึ้นมาบนเวทีทั้งสี่คนแล้ว
ครับเรา
ฮะ
เราจะไม่ร้องเรา
จะทำอะไรครับแก้ผ้าทั้งสี่คนเลย
เราก็จะถอดเสื้อ
ว่าคุณว่าไงนะ
แม่
อะไรนะ
คุณว่ายังไงนะ
อ่ะพูดอะไรไปเหรอครับไม่ไม่รู้ตัวเลยอะครับ
อากาศเมืองไทยมันร้อน
ใช่ครับ
ร้อน
ไม่
เราควรจะใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้น
คุณเดี๋ยว
คือ
คุณสัญญาอะไรกับแฟนคลับไว้
ก็คุณสัญญากันสองคนจะรู้ได้ไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
พี่ต้นครับ
สัญญาอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออ อะไรนะฮะ
ร้องเพลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะถอดเลยเหรอครับ รอคอนเสิร์ตนะ
ขายของอ่ะ
ขายของขายของขายของ
โอเค สี่คนขึ้นมาเวทีพร้อมกันเราจะไม่ร้องเพลงด้วยกันหน่อยหรือ
ค่ะ อ่าเราก็ควรนะเพลงสุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าทุกคนก็ช่วยเราร้องกันดังๆด้วยนะคะ
เพลงชาติ เอ เอส นะครับเพลงอะไรรู้ไหม
ใช่ พวกเราคิดถึงคุณดังมากๆ
นั่นไง ซื้อหวยทำไมไม่ถูก
ซื้อหวยถูก นั่นน่ะสิ
อะไรนะ ไม่มีตังค์แต่มีตังค์ไปติ่งเกาหลี
เฮ้ย
เราเล่นนะเราเล่น
อันนี้ส่วนตัวมากเลยอ่ะ
เราไม่ได้พูด
เราเล่นเราเล่นพี่พี่เข้าใจน้องพี่เข้าใจแต่ก่อนที่พี่ไม่มีเงินพี่ก็พี่ก็เก็บตังค์เหมือนกัน
ครับผมก็
นั่นแหละ
ก่อนจะเข้าเพลงนะคะเราก็
อ่ะ
ครับ
ขออวยพรสงกรานต์กันนิดนึง
อ่ะ
อ่า
ก็แล้วกันนะคะ
โอเคเริ่มจากใครดีครับ
เริ่มจากพี่โบแล้วกันพี่โบเด็กสุด
เด็กสุดก็ต้องไปก่อนใช่ไหมคะ
เด็กสุด
ก็สงกรานต์นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเอ่อดื่มได้อะไรได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าต้องระวังแบบคือไม่ขับรถนะคะแล้วก็ระวังคนรอบข้างด้วยก็ขอให้มีความสุขมากๆสาดน้ำปะแป้งกันแล้วก็อย่าไปแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นที่เขาไม่อยากจะให้แตะกันเนอะ
แต่ให้คนอื่นแตะเนื้อต้องตัวเราได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเราอยากถ้าเราอยากก็เชิญ
โอเค
ไม่ไม่งงว่าพี่โบพูดแล้วทำไมต้องเขินแบบเขินแบบ
ไม่คือเป็นคนพูดไม่เก่ง
ดูดิดูดิดูดิไปหมด
เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะปกติอ่ะอันนี้คือต้องตั้งสติมากๆแล้วก็ค่อยๆพูด
อ๋อ ถ้าพี่โบไม่รู้เรื่องผมจะเหลือเหรอครับ สามคนนี้ ผมเนี่ยแย่สุด
ไหนพิสูจน์สิไหนอวยพรสิ
อวยพรสิเอา
ครับผมก็สวัสดีวันลอยกระทงนะฮะ นั่นไงเห็นไหมโอ๊ยอย่าทักสิ
ต้องช็อตด้วยป่ะ
แม่
ทุกปีนะมึง
กำลังนะกำลัง
วันสงกรานต์
ใจเย็นๆอ๋อวันสงกรานต์นะครับก็เป็น วันปีใหม่ไทยนะครับก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยนะครับผมจะได้จิตใจเย็นขึ้นนะครับเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนมากนะครับแล้วก็สาดน้ำกันเบาๆนะครับปะแป้งก็ขออนุญาตแล้วก็ก่อนปะนะครับอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะ
ยัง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 
น้องโบครับ
พี่พี่พี่
พี่เต๋าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แป้งนะมันคือน้ำนะมันจะเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือเปล่า
นี่คุณกำลังจะสื่อสารอะไรครับ
จะสื่อสารแบบว่าขอปะแป้งนะครับต้องแบบนี้
มายังไม่ผ่านเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้กว่าจะได้ปากกัดแบบขันกระกระกระโทกแบบกระกระแทกหัว
อะไรคือกระโทกกระโทกสวะ
ฝรั่งมาฝรั่งมา
สมองรวนเหมือนกันนะครับบางที
ครับ
แล้วก็วันวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วย ก็เวลาจะฉีดน้ำนี่ก็อย่าอย่าฉีดหน้าฉีดตาเนาะเพราะเดี๋ยวมันเข้าตามันก็แบบว่าเจ็บปวดได้เพราะแล้วก็ฉีดที่ร่างกายแล้วก็ส่วนอื่นๆตามที่ปรารถนากันนะครับ
เฮ้ยทุกคน พูดว่าร่างกายก็รู้เรื่องแล้ว
อะไรนะ
ร่างกายและส่วนอื่นๆคืออะไร
แขนแบบหลังอะไรอย่างนี้ไงอ่านั่นแหละครับก็แล้วก็น้ำน้ำแข็งอะไรเงี้ยอย่าพยายามเล่นเพราะว่าก็เกิดอุบัติเหตุได้ไงก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
น้ำแข็งนี่ต้องจัน
จัน
สิ
จ้า ถ้าเต่าจะไม่เตรียมกับพี่ก่อนนะ
นึกได้หมดดี
นึกได้พอดีใช่โอเค
อ่ะถึงไหนแล้วนะ
อ่ะครบแล้วนะครับอ่ะ ยัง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 
จับไม่ถูกแล้วเอาเป็นว่าสงกรานต์นี้นะครับให้ทุกคนเล่นน้ำมันอย่างมีสติและกันเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็เดินทางปลอดภัย
เดินก่อนเต๋า
ผมจะบอกว่านี่เป็นวิธีเล่นน้ำแบบเบาๆอ่าแบบถูกต้องคือรถผ่านไหลนะครับ
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ คิดถึงกันดังครับ